สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ
ตายแล้วนะจับกันปนีนา
จ้าเอาเลยค่ะ
ตายแล้ว
ช้อนช้อนก็ไม่มีเนาะเดี๋ยวค่อยไปหามาให้
ใครก็ไม่รู้ก็ไม่มีช้อนนะเอามา
นี่นะคะ FC ก็จะมาตีฆ้องร้องโชคนะคะ นี่นะคะก็เดินเลาะนี่ไงร้านป้าคำใสนี่ค่ะ ขายเสื้อผ้านะคะ แต่ถ้าจะไปหาลุงเดินเข้าไปข้างในค่ะ เพราะว่าลุงกำลังกินข้าวอยู่
ทำอะไรอยู่
ก็สร้างบ้านให้แม่บ้านบ่าวหอม แล้วก็กำลังนั่งพักกินข้าวอยู่ค่ะ
อาบ่ อาบ่
ค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งพักกินข้าวอยู่ ส้มตำก็กินได้นะคะ ส้มตำก็เลี้ยงค่ะ เดินเข้าไปหาได้ค่ะ
ไปหาลุงไป
จ้า นี่นะคะก็จะเดินเข้าไปหาลุงนะคะ มาจากอุดรธานีนะคะ FC อุดร
จะไปตัดน้อยมาไหว้ท่านพนม
โอ้ยเน็ตหมุนอีกแล้วนะคะ
ลุงก็กินข้าว
เดี๋ยวค่ะอย่างดี
โอ้ยเน็ตหมุนเด้
อ่ะอ่ะ
ตัดช่องที่นี่
ใครเนาะมือสมัง
อย่างเดียวจะไม่รู้ช่องไหน
นี่
ถ่ายรูป
ช่องไหน
และนี่
นะ
ช่องนี้ก็ช่องแม่ดากกอกนะคะ
เหมือนเราเป็นดาราเหมือนลุงพลเลยอะ
เป็นดาราแล้วครับ
มา
ค่ะ ถ้าใครได้เข้ามาที่กกอกเป็นดาราทุก
มานี่เป็นดาราหมดครับ
ได้ได้ได้
คนเลยนะคะ
ถ่ายกับลุงพลด้วย
ไม่มีตากล้อง
อ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้
ตากล้อง นี่นี่ครับนี่ให้พี่อดิศรนะครับ
อันนี้แม่บัว
พี่ดิสอนนะถ่าย
ครับ
อันนี้แม่บัวไปที่ไหน
นี่นะครับ มาดู
ผีหลอก
ดูย้อนหลังได้ทุกช่องเลยนะครับ
ไปใช้ผีหลอกหลับ
โอ้ยมันคือย้อนแสง
ไป
ย้อน
เอา
ซิเลอร์
แสง
มุมนี้ละกันนะฮะตรง
ก็ตาม
ก็
ตรงมุมนี้ละกัน มันย้อนแสง
เปลี่ยนเปลี่ยนมุมนะครับ
อันนี้จะเขย่าผีออกจากบุง
อ๋อ
จ้า
อืม
ใช่เลย
จ้า
ใช่เลย
หนึ่งสองสามเอาเป็นภาพเดี่ยว
โอ้ยน่าหมุนเถอะเนาะหมุนเถอะเนาะ
มองกล้องนะครับ เป็นภาพเดี่ยวไหมครับ
สู้ๆนะลุงยกมือ
ขออภัยนะคะ เน็ตหมุน
<laughs>
สู้ๆนะครับ
นี่นะคะ FC
ครับ
FC นะครับ
FC สายลุงนะคะ
ใช่เลย
รอบหนึ่ง
มาถึงปุ๊บไล่ออกไปเลย
อืม
เลยเป็นแน่
ลุงเลย
เป็นแนวดี
ที่เข้าเป็นคนบุญให้ที่กัน
ครับดีใจกับลุงบ่าวด้วยนะครับ
อ่าเมื่อก่อนตั้งแต่สมัยยังอยู่ ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นาแก่ อันนี้เกษียณเรียบร้อยแม่บัว
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะ
ที่มา
นะคะ
ให้กำลังใจลุงนะครับ
ค่ะลุงจิมมี่อยู่ด้านหน้านะคะ
หน้าบ้านนะครับ
น้องแอนของแม่เป็นอะไรกดให้หน่อย
จ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
โอ้ย
เอายังไม่รู้จักมือขวาลุงพลบ้างแล้วครับ
อ้าว นั่นไงมือขวาลุงพลน่ะเสื้อสีส้มๆนะคะ ไปซะแล้วนะคะ
โอ้เล่นตัวเลยมือขวาลุงพล
นี่นะคะ FC มาถ่ายรูปกับลุงแล้วก็ไปแล้วนะคะ
ก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับก็ เราก็นี่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับ
อิตรดุษ
เป็น
อุตรดิตถ์
จากอุดรธานีนะครับมาเที่ยวนะมาขอถ่ายรูปกับลุงพลนะครับ ตอนนี้นะฮะ
แม่ก็
กับข้าวกับปลานะครับที่ลุงทานเสร็จแล้วนะมีส้มตำมีปลาทอดนะฮะ
โอ้โหต้นฮักอืมมาพี่ไทยบ้านนอกอิ่มเหรอบอ
มีพี่พันบอกว่าเยี่ยมนะครับ
เยี่ยม
จะไปเฮ็ดหยังหน้าห้องอ่ะนะฮะวนเวียนวนเวียนอยู่นะ
โอ้ยเนาะ ขนาดคนหลายปานนี่ก็สิไปแตนาประตูนั่นล่ะเนาะ
เออ มันเป็นยังไงกับประตูน่ะ
หาปองก่อนหาปองเขา
ครับ
ฮะ
ดูลาดลาวบอกพี่ไทยบ้านนอก
แม่เราคนคลองมาไว้เหรอบอกครับ
เอาที่เจ้าไปต้องแต่เล่า
เออ
เรื่องหมวกกันน็อกบ่
คุณบุญพาสวัสดีนะครับคุณทองใบ
อันนี้นะคะ
ห่างด้วยนะครับจากคนต่างถิ่นครับผมรักษาอยู่
กำลังว่าสิกำลังว่าสิลอยบ่
จากอุดรนะครับ นี่นะฮะลุง
นี่นะคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้กิน
เอาส้มตำถาดนั้น
อยู่ข้างนอก
เอายกไปโน่น
จ้ายกไปใครอยากได้ก็มาตักเอาเลยนะ
เยอะเนาะ
จ้า
เยอะนะนี่เราก็ไปตักมากินนะ
จ้า
นี่เราก็ไปตักมากินปะมากินกินนะอืมไปตักมากิน
กินนี่ก็เจ้าสิกินหมดบ่
เออ นี่ก็กินไม่หมด
บ่อยากจะเจ้าบ่อิ่มเนาะ
โอ้ยอิ่มค่ะอิ่มอิ่ม
จ้า
โอ้ยดูดู
เด้อ
ที่ไหนบ้านนอก เห็น FC บอกว่าบ่แม่นเขาสิป้อนตำบักหุ่งกันบอกคอยเลยฟ้าวเข้ามา โอ้ยเนาะ ฟ้าวเข้ามาแล้วบ่ท่านจ้อย
ใครกันยังก่อนเนาะ ยั่วให้ป้อนกับป้อน ป้อนตามมาหง
เออ
เอาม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 ากิน
หุ่นมาอีกแล้วมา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 กินกินกิน
มา
จ้าจ้าจ้ากินกินกิน ทีนี้มากินด้วยกันนะคะ FC
แม่บ้านบ่าวหอมมาก
ถ้าจะไปหั่นไปนี่บ่ได้กินตำบักหุ่งจ้าเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง
เด้อค่ะ
พี่น้องข่อยเลยบ่ได้กินตำบักหุ่งจ้าเทื่อลูกข่อย
ตำบักหุ่งนี่
ทาจนว่าโดนแล้ว
อันนี้ก็กรอบๆด้วยพักนี่
ลูกข่อยทาจนโดนแล้วว่าแม่นลูกข่อยงอกบ่ละบ่ มาค่ะมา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 กินตำบักหุ่งด้วยกันค่ะ สวัสดีนะคะทั้งสิบห้าท่านนะคะ
คนงอกเขาเนี่ยฮะ จะได้กินผู้เดียว
แซ่บๆ
มาค่ะ
นะครับไปกิน
FC ทั้งสิบห้าท่านนะคะ มากินข้าวด้วยกันเด้อค่ะ มากินตำมะหุ่ง
ครับอัน
ของแซ่บอีสานเนาะ ของแซ่บอีสานค่ะ มีหอดพัดเส้นเด้อค่ะนี่ พัดเส้นก็เต็มถาดอยู่นี่ค่ะนี่
วันนี้ก็เป็นช่วงพักของลุงแล้วก็ทีมงานนะครับก็ ขออนุญาต
มาแม่มาแม่แม่
เดี๋ยวไปดูเขาทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ นี่นะคะ ขยันขันแข็งมากเลยนะคะ กินข้าวไม่รู้ทันได้กินน้ำหรือเปล่าเนี่ยโรงงานซะแล้วนะคะ
ผู้ชายหรือลูกสาว ชายนะครับ
ออกปุ๊บทำงานปั๊บเลยนะคะนี่
อ่าช่องนี้ดันดันหนึ่งพันไลค์เลยนะคะ ช่องพี่ออ ดี ไอ วาย ดันดันหน่อย
ทำงานไวเสร็จไวนะคะ
หลังจากที่ได้ลงคลิปมาประมาณหนึ่งเดือนเจ็ดสิบสองวันนะจ๊ะกระตุ้นให้หน่อยนะคะ
ที่หนูนาต้องยืนเฝ้าไว้แล้วล่ะไม่ได้กินครับ แต่ร่างว่าจะกินจะแซ่บเลยครับ
นี่นี่นี่ หัวเนี่ยมาหัวนี่ก่อน เนี่ย เนี่ยหัวนี่ก่อน
นี่นะคะ บ้านในป่ายางค่ะ สวยงามมากนะคะ ร่มรื่น
กินข้าวเสร็จก็ลุยงาน
ซุ่มเย็น ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ